สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี รถสวยๆรถดีๆ รถงามๆ รถวิ่งมาน้อยๆ สรรหามาให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ชม ได้ดู ได้เลือกที่จะตัดสินใจซื้อรถมือสองสักคันนะครับพี่ วันนี้มากับเจ้า NISSAN NAVARA NP 300 ตัว E ขาวสวยๆ แบบนี้เบาะหนังอีกต่างหาก ตัว E นะครับ ปี 2019 นะครับ ราคาไม่แพงผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาท สบายสบายกระเป๋าพี่แน่นอนนะครับ กับรถสวยรถดีรถมีคุณภาพ สนใจรถมือสองที่สวยแบบนี้ ติดต่อต่ายได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 094-556-1036 ครับผม 094-556-1036 เบอร์นี้พี่สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนผมได้เลยที่สำคัญกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของต่ายสักนิด ขอบพระคุณอย่างสูง เราจะพาชมรอบคันนะครับ ทุกอย่างให้พี่เห็นสดๆ เรียวๆ กันเลยดีกว่ากับเจ้า NISSAN NAVARA NP 300 2,500 cc VGS Turbo 163 แรงม้ากับเกียร์ธรรมดา ขาวสวยๆ ไปกันพี่ ครับผมเนี่ยแหละเจ้า NISSAN NAVARA NP 300 โรงงานเลยนะครับ ขาวมากสวยมาก ที่สำคัญเจ้าของดูแลอย่างดี เพราะฉะนั้นรถคันนี้รถบ้านแท้ๆนะครับ เจ้าของนำมาเปลี่ยนเป็น 4 ประตูออโต้ไป คันนี้พี่ๆจับต้องได้แน่นอน กล้องมองหลังก็มีมานะครับในปี 2019 เกรด E ครับบะแคปนะครับ เพราะฉะนั้นสวยๆแบบนี้หามาแล้วตัดสินใจไม่ยาก ราคาไม่แพงผ่อน 8,000 บาทเนี่ย สบายกระเป๋าพี่ๆเพื่อนๆแน่นอน กู้ร่วมกู้คนเดียวกู้เดียว 17,000 18,000 ก็กู้ได้แล้วแบบนี้ครับนะรับรองสวยแน่ๆ ใสแน่ๆ พี่ชอบพี่ใช่พี่ติดต่อต่ายได้ทุกวันนะครับพี่ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี 8โมงเช้าปิด 6โมงเย็นเบอร์โทรต่าย 094-556-1036 ครับผม ภายในห้องเครื่องห้องโดยสารต่ายต้องจัดให้พี่แน่นอน คันนี้วิ่งมา 30,000 โล ปีจดทะเบียน 2019 ราคาเปิดจำหน่าย 429,000 บาทพี่ 429,000 บาท เป็นเจ้าของได้สั่งสบายเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ 8,000 บาท ระยะเวลาผ่อน 7 ปี เนี่ยแหละครับ จะซื้อสดซื้อผ่อน 094-556-1036 ครับผม มีคำตอบให้พี่แน่นอน ซื้อสดก็โทรมาได้ ซื้อผ่อนก็โทรมาได้ หรือจะปรึกษาเรื่องรถยนต์มือสองก็โทรหาต่ายได้อีกเช่นกันนะครับ ไม่ยากไม่วุ่นวาย ตอบให้ทุกคำถามทุกคำตอบมีให้หมดพี่ๆเพื่อนๆ ไป เข้าเรื่อง NAVARA NP 300 กันต่อ นี่แหละต่ายขออนุญาตเลย สดๆเลยพี่นะ รถใสๆ รถเดิมๆ รถที่ไม่ขยับน็อตสักตัวแบบนี้ครับ กับเจ้าเครื่องยนต์ NISSAN NAVARA NP 300 ตัวนี้ 2,500 cc VGS Turbo นะครับ เชื้อเพลิงดีเซล 163 แรงม้า ทุกอย่างแน่นเปี้ยเต็มไปหมด สวยสดงดงามจริงๆนะครับ กับขาวคันนี้ใช้คำว่าขาวมุกนะ สวยๆ เจ้าของดูแลอย่างดี ภายในสะอาดมากที่สำคัญ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าแต่เจ้าของคัดเกรดครับ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังแท้มาหมดเลย เพราะฉะนั้นสวยๆแบบนี้เบาะหนังเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์แรงๆ แอร์วิทยุเครื่องเล่นเครื่องเสียงพร้อม ครบ อย่าขนาดนี้ตัดสินใจไม่ยากพี่นะ กระจกไฟฟ้าด้วย ปรับข้างไฟฟ้าด้วย ทุกอย่างพร้อมไปหมดเนี่ยแหละครับ รถสวยๆจอดอยู่ที่นี่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากได้แบบนี้ติดต่อต่ายได้ที่ MC 999 ย้ำเสมอพี่ 094-556-1036 มีรถสวยให้พี่แน่นอน มีทุกยี่ห้อ มีทุกรุ่นให้พี่เลือก ไม่ว่าจะกระบะเก๋งปิกอัพ4ประตูแคบเตี้ยสูงตากลางต่ำมีให้พี่หมด อย่างเช่นคันนี้ ปีจดทะเบียน 2019 ราคาจำหน่าย 429,000 บาท ผมฝากไว้เลยนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 บาท ระยะเวลาผ่อน 7 ปี ซื้อสดซื้อผ่อนติดต่อต่ายได้ทุกวันที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี แล้วพี่จะเป็นเจ้าของรถที่สวย รถที่ไม่มีคำว่าอุบัติเหตุมา วิ่งมาเพียงแค่ 30,000 โล กับปี 2019 ต่ายฝากไว้เลยพี่ ชอบใช่เมื่อไหร่เจอกันที่ MC 999 เรียกใช้บริการน้องต่ายคนนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ